สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้มาไล่พี่น้อง พากันมาเที่ยว เจ้านายพามาหา
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวหลุย บ่าวนำโชคเพิ่น
ใส่แว่นเนาะ แว่น
เป็นตาสร้างเนาะ
เสือครับแล้วเด้นี่
ฮะตุ้ยขึ้นเนาะ
เออ
ปลาลูกบ่สบายดีปลาลูกนะยัง
สบายดีเนี่ย นะ สบายดีปะลู <laughs> เบิ่ง
ก็เตรียมตัวพี่น้องเจ้านายสิพาไปเที่ยวงานวัด
อยู่ใส่
งานวัดบ่คืองานจักเด้
บ่จ้า
เนี่ยแหละเขาประกาศมา
อยู่ในไสในหมู่บ้านนี้
4 3
อืมกับมื้อนี้แหละ
เอองานหมู่บ้าน ในหมู่บ้านบ่เพิ่นได้เฮาก็ยังบ่ฮู้
มันอยู่ในหมู่บ้าน
แบบว่ามีคอนเสิร์ตอีหยังบ่ประมาณนี้แม่นบ่
บ่
เขาขี่รถสองคันประกาศ
โอ้ มาฮอด แต่เว้นพุ่นเลยพี่น้อง ก็เลย แบตเบิดตอนนั้นบ่ได้ถ่ายคลิป นำโชคนำเงินนำชัยเป็นไง โอเคอยู่บ่
โอเค
ออกไปพอมา
มื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งตอนสิเพิ่นอยู่ มาเห็นแล้วโอดแบบ สวัสดิ์เสวินพี่น้องมาดิ พักหญ้าเพิ่นก็ใหญ่เบิดเลย
แต่ก็ยังบ่ทันแล้ว
หญ้าให้เนาะมันก็ขึ้นน้ำมือมันก็ได้ส่ำนี้แหละ
หญ้ามันก็ขึ้นเด้อเฮาก็เสียเด้อมันก็ขึ้นเด้อ
อืม
เฮาเสียไปทางหน้านี่กลับมาทางหลังเขียว
ไป ขึ้นรถจะได้
เพิ่นขึ้นรถอยู่
เขาต้องเอาปิดประตูอยู่บ่เขาต้องปิดประตูไว้บ่
ปิดหน้าดอกปะพอกระแจเด้
เอาแล้วกระแจไปแล้วไป จะได้ถ่าย
มันก็ขึ้นรถอยู่
ขึ้นรถ โชค ไปเบิ่งหมอป้องหมอไว้หนะครับ
เออเจ้าน่ะก็ดู
มาอันนี้แห้ง
มาเดี๋ยว
หมอเลือดแต่หมอ
เอ้ยเจะนายมาเลยพี่น้อง ใส่รถตู้พากันไปเที่ยว ออกงานค่ะวันนี้
ไป พาไปดูคอนเสิร์ต
<laughs>
พานำชัยไปดูคอนเสิร์ตแล้ว
ปงแล้ว
น้ำชัย เดี๋ยวน้ำจับที่ให้ก่อนได้แล้ว เข้าได้ไหม อ๋อเดี๋ยวหลัง
กำลังจะไปเที่ยวงาน
เที่ยวงานไปดูคอนเสิร์ต
บายดีปาดุงแน่
สวัสดีป้าลุงสิสวัสดีป้าลุง
เอ้ยอย่าขี่ อย่าขึ้น
อยากขึ้นรถแล้ว
เจ้านายเตรียมที่นั่งเลย <laughs>
เดี๋ยวที่นั่งพากันไป
เดี๋ยวค่อยขึ้น
วันนี้เดี๋ยวให้เล่นคอนเสิร์ตนะเนี่ยไปเต้นหน้า
ไปขึ้น
ไป
ไปพี่น้องเจอกันอยู่งานเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วนำโซ่กลับไป
มาฮอดงานแล้วพี่น้องบัดนี้
รวย จริงเลยก็รวยอ่ะเขาจะพูด
เด็กๆพากันมาเที่ยวงานพี่น้อง
ทำไมทุกคนต้องได้200หมดเลยอ่ะ ไม่ทุกคนได้200อ่ะ
ได้ร้อยเดียวได้ทุกคนร้อยเดียวหมด
ก็จะให้สิ่งที่ปาโมด
ไป เที่ยวงานวัดพี่น้องคล้ายๆบ้านเฮาเลยเนาะ
เออรถจัดหู
อันนี้สิเผื่อซื้อขนมมัน
ขอบคุณค่ะเจ้านายแจกเงินพี่น้องไปงาน
เรา
โอ้
นั่นแหละเผื่อซื้ออะไรเดินตามอัธยาศัยกันเลยเดี๋ยว 2-3 ทุ่มเดี๋ยวโทรหา
ครับ
จีพาเที่ยวกันเลยเผื่อดูไม่
ไป
งานตำบลก็เล็กๆอย่างนี้แหละ
เจ้านายใจดีพามาเที่ยวพี่น้อง ไม่เล็กนะคะเนี่ย
แต่ที่บ้านอย่างนี้ไม่เล็กอะ
<laughs>
ได้อะ
มีคอนเสิร์ตไหม
หืม
มีคอนเสิร์ตป่ะวงดนตรีป่ะ
แป๊บเดียวอะไรวะ
ย่างบัดนี้
โอ้
เจ้านายให้เงิน ได้คนละจักร้อย
ก็ละ200
ขอบคุณหลายๆค่ะพามาเที่ยวยังแจกเงินอีกพี่น้องคนละ 200
แม่นครับ
ให้ เด็กๆให้ลูกน้องพากันซื้อกิน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ทั้งสองคนนะพี่น้อง นี่ไงลองถามดูซิมโทรศัพท์มีไหม
มีบ่
ไม่มีนะมีแต่เคส
ครับ
เคส
เดี๋ยวนี้ ไงมาฮอดประตู
ไป เดินย่าง กินยังบ้า มีร้านขนมจีนคือบ้านเฮานะพี่น้อง ว้าวพี่น้อง หอยทอดผัดไทย เห็นมันสิเห็นบรรยากาศตอนไปขายของในงานพี่น้อง เมื่อก่อนแม่ค่ำก็เคยไปขายแบบนี้
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดนะครับ ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานและนี่คือ ประโยชน์ของเฉาก๊วย
ว้าวพี่น้องขนม
นี่คือผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีเต็มรูปแบบกับพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์พร้อมทำการแสดงครับ
นี่ นักลอกมาพี่น้อง
ถึงสูงเยี่ยมเทียมฟ้าอย่าดูถูก ครูเคยปลูกวิชามาแต่หลัง ศิษย์อยากครูอยู่ได้ไม่จีรัง
ฟ้าพี่น้องแต่เป็นบ้านเฮาเนี่ยสไลเดอร์เนี่ยบ่ได้หยุดได้หย่อน แต่ทางนี้บ่มีคนเล่นเนาะ น้อย ถ้าเป็นบ้านเฮาสไลเดอร์ไม่ได้หยุดเนาะ อันนี้ไม่มีคนเล่นเลยนี่ไงขี่เรือก็มีด้วย ดูสไลเดอร์สวยๆไม่มีบ่มีผู้ขี่เลย พาลูกไปขี่อยู่บ่พาลูกขี่อยู่บ่ จ้ะ เจ้านายไปอีกทางหนึ่งพี่น้อง หามขี่บ่หามสไลเดอร์นะ มึงเนี่ยพี่น้องได้กินอิ่มนงอุ่น ไปตาสร้างในบ้านนี่นะ พาไปเบิ่งบ่ เหมาเสื้อพี่น้อง ตัวละ 50 บาท สบายดีเด้อพี่น้อง เหมาคนละสามสี่โต ไปแล้วพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิขอลาเด้อ พ้อๆ กันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้องจ๋า ครับ สบายดีเด้อพี่น้อง